ได้ใช้เบรกบ่ค่ะ
ตกใจพี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ บรรยากาศตอนนี้นะครับ วุธ กาฬสินธุ์เดินทางสีมางานที่ อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ แต่ว่าเดินทางมาฮอด จุดนี้นะครับเพื่อที่จะ มานี่นะครับ ผมก็เลยเป็นหนทางคล่องนะครับ ก็เลยตกคล่องนะครับ เพราะว่า ผู้ขับไม่ชินทางนะครับ ผู้ขับไม่ชินทางนะครับ นะครับรถ ทีมงานวุธ กาฬสินธุ์นะครับ เดินทางมาพังโคนเพื่อจะมางาน นะครับ รถลุงทอมมาแล้วตอนนี้ลุงทอมกำลังใช้วินนะครับ ในการดึงขึ้นนะครับ ลุงทอมมาถึงแล้วนะครับ ที่ใช้วินนะครับ ในการดึงขึ้นนะครับ
ถอยเด็กน้อยถอยมา พออยาอ่อน
วุธ กาฬสินธุ์ เจ็บบ่ล่ะครับ ฮะ ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากคนนี่ สามคนนี่บ่กับน้องนี่บ่กับหลานนี่บ่
จกช่องนั้น
โอเคครับอ่ะ
นี่มาบอกครับ ไม่ได้
Name. I cannot make this is fresh.
บอถ้าเราดึงขึ้นอันนี้หักเป็นหยังบ่
Because I cannot put out so. It must first come down and then I can put out.
อ๋อโอเค อันบอถ้าเราว่าถ้าอันนี้หัก บ่เป็นหยังเนาะไม่เป็นไรโทมัสแคชไม่เป็นไร because ยังไง insurance ก็เอาไปอยู่แล้ว เพราะว่ามันสับลง แบบ
Or have moment.
พี่น้องครับเบิ้งครับ
Have some wood, big wood, put under the tree here so.
อ๋อเอาไม้ห้องนี่
สวัสดีเสียต้อมครับ
สวัสดีครับผมครับ
เสียงท็อปครับ
ไม่เลยจูนะเลยจูนี่บอ เอาไม้ห้องแบบนี้แหมเราก็ให้ขึ้นแบบนี้แหม
บ่เป็นหยังหลายพี่น้องครับ แต่ว่ากะ
So it is not so fresh here.
Wood like this ใช่ไหม
Yeah, no.
พี่น้องไปทำว่าทะเบียนตัวละเอียดเอา6804ครับผม
โอ้เนี่ยมานี่เลย ต้องเป็นไม้แป้นไม้
ไม่แป้น
ไม้ผางนะครับไม้แป้นมันบางโพดไม้ผาง
ไม่ผางไม่ แล้วสองอันเด้อ
Because when this come down, this tree fresh more. Then have some wood under.
เป็นหยังไรดอก
สวัสดีท่านกำนันบี้ครับ บ้านแพงครับมาถึงแล้วครับผม แก้วครับ
ถ้าลูกไปประกันนะดิ ก็รถเลยนะเรียนครับ กูนั่นดิเด็กอาญาอยู่ตรงเจ้าก็ได้
ไอ้เปิดกล้องด้วย
ตกที่อาหาร
ลุงทอมดึงเลยครับดึงเลยครับดึงเลยดึงเลยดึงเลย ตอนนี้เราใช้วินในการดึงนะครับพี่น้องครับระวังระวัง โอเค ดีที่เครื่องไม่เป็นไรนะครับ น้องไม่ได้ขับเร็วครับผม นะฮะ โอเคมาเลย
ได้ไปเรื่อยๆ
เราปลดเบรกมือแล้วใช่ไหมพี่ ปลดเบรกมือแล้วใช่ไหม แค่แฉลบแรงเอ้ยไม่เป็นไรเครื่องไม่เป็นไรฝากระโปรงไม่เป็นไร แค่สเกิร์ตหน้านิดหน่อย โอเคโอ้ยพาคุ้มครองครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ โอเคเรามาดูภาพรวมนะครับ ดึงใหม่เอาเร็วละ ทีมอาร์ต อันนี้จัดเก็บอันนี้เพื่อนเร็วนี่ มาเก็บอันนี้หน่อยนี่ เก็บอันนี้พี่หน่อยเขาหน่อยเปียเอาอันนั้นมาเขาเรียก cable tie มา ทีมอาร์ตแล้วทีมอาร์ต อ่ะทีละเอารถไปห้องไปบุญก่อนไป
เดี๋ยว cable tie อยู่รถผมมีอยู่
cable tie บนรถก็มี วุธ กาฬสินธุ์เมื่อกี้ขับเร็วไหม
บ่ครับ
เอาบอกแฟนขับเดี๋ยวบ่เป็นหยังครับบ่สันเจ้าเจ็บบ่
บ่ครับ
บ่เป็นหยังเนาะ คือวันนี้วุธ กาฬสินธุ์ทางมาเพื่อที่จะไปขึ้นเวทีวันนี้ที่บ้านโพนสว่าง อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร คนบ่ชินทางว่าไงบ่เคยมานะครับก็เลยเดี๋ยวโอเคทีมงานเรานะครับเอาไปเจอกันเมื่อแรกพี่น้องครับเวทีครับบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่ดาเราเขามีประกันภัยบ่ลูก มีประกันภัยใช่ไหม มีเนาะสาวสวยคนขับพี่น้องครับผม คนหลากกับพี่คนรอกับผม อายกดูสิพี่
ผมว่าถอยไปยังเสีย
Open the front. For the cooler is broken or not.
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
Yeah.
แตกไม่เป็นไรมันไม่ถึงข้างในใช่ไหม โอเค
Just let run the engine.
อ๋อแล้วว่าอยู่เมืองจีนโอ้ยังก็
โอ้ย
run engine บ้างเอาสตาร์ทบ้าง
Not เมืองจีนนะโอเค I understand โอเค I joke with you โอเค โอเคอีละเปิดรถนั่ง โอ้ ไม่เป็นไรเอาฝั่งโน้นยังไม่ดูเลย อ่ะ โอเค เอาทีมอาร์ตทีมอาร์ตทีมอาร์ตเก็บมาให้เขาหน่อยแล้วให้น้องเขาหน่อย โอเค เอาบังดูเอฝั่งนี้นะ ตรงไหนพี่ อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้นิดเดียวพี่น้องครับ กระจกนี่เปิดได้โอเคไม่เป็นไร เก็บนิดหน่อยเก็บนิดหน่อย โอเคครับ คนบอมยังกับพ่อแล้วพี่น้องครับผม นะครับ คนไม่เป็นอะไรก็พอแล้วนะฮะ มีครับ โอเคเนาะบอกละ ครับผมไปพักผ่อนครับหากินข้าวกินน้ำเมื่อไหร่กันไป เอ๊ะขับรถไปน้องไปไปเลย
ถอยออกมาเลย ถอยพี่ถอยหนี
พี่เอ๋เดี๋ยวหยุดก่อนพี่ท็อป เดี๋ยว ไอ้มีใครดูข้างล่างนี่ได้ไหม เนาะ อ่าฮะ เออ โอเค แต่ที่จริงไปประดับยนต์ตอนนี้ทันนะ
ไปแล้วรถร้านหาโมงเลยนี่
ทันป่ะนี่
หาโมงแล้วร้านไหนเดี๋ยวนี้ สิไปร้านไหน
พี่เอ๋ประดับยนต์ร้านใหญ่ที่นี่ตัวนี้ ไปเขาแกะกิ๊บบอกกันครับเอาลูกอองไหนปะ
เอออู้เอาอ่องนี่
เออ ไปให้เขาแกะกิ๊บบอกเขาติดไหมเนี่ยไปมันได้อยู่นี่ไป
อ๋อแค่กิ๊บตรงนี้เฉย
โอเคงั้นพี่เอ๋ไปเลย เรื่องอื่นไว้ที่หลังเอาเรื่องนี้ไปก่อนไปเดี๋ยวเรามาแจ้งราคาครับผม
อู้เอาอ่องนี่
ๆแกะออกแล้วก็
ไอ้เขาแกะออกแกะกิ๊บไหมเพื่อว่าน้องเขาเดินทางต่อยังไง
จัดใหม่
เออให้มันบ่ตกบ่หยังนะมันจะส่งซะก่อน
เออ ได้ไปเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเฮ้ยท่าเนี่ยสั่นไป แต่มันแกะกิ๊บบอกข้าวเดียว
เดี๋ยวให้พี่เอ๋ไปจัดการให้
เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ดึงประตูมันก็ดังแต่ว่าหันอ๋ออันนี้ภาพไอ้
ฮะ
มันงัดกันก็ตอนนี้ว่าหัน
เอาเปิดไปดิ
ว่าเป็นยังหรอกมันงัดกันเมื่อกี้
โอเค
อันนี้ก็ดึงออกเลยเดี๋ยว
เออ
เปิดกระจกด้วยเหรอ
คราวนี้เปิดดิ
เดี๋ยวเปิดกระจก
เช็คกระจก
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปพี่เอที่อูลุงอ๋องเด้อ เอาไปเช็คไปติดกิ๊บมึง โอเคอีห่ากินสิ้นมึง
ป่วย
พวกกูตื่น แมนครับไอ้ลุงอ๋องแกะอะไรกันแล้วติดกิ๊บไหมนี่
บ่ให้มันโยดใช่ไหม
เออแมนเราให้ได้อยู่ไป
มาสิหน้าเอา
เออแมนเก็บเข้าไปก่อนเก็บอะไรเข้าไปก่อน แมนครับมันต้องแกะเลยครับ แมนครับ ได้ไปเร็วด่วน เอาของมีค่าออกมาก่อนลูก
เอาข้ามหากิโลมาแม่
กระเป๋ากูมา
นี่กระเป๋าพ่อ
มาไปแล้ว
ไปวุธ กาฬสินธุ์ไปพักผ่อนก่อน
เฮ็ดทางอันนี้นี่
เออ ทีมอาร์ตครับในส่วนของบอลจัดการเรื่องนี้ไม้ไผ่
แบกเอาแม่แบกเอาแม่นี่
แบกของแบกไม่เมื่อยเด้อ
เออ เพราะว่าไม่เอาสั้นนี่ก้อนนี่เสียนี่ก้อนนี่ ไปพี่เอ ท่านคำดีเราขอย่อง
ซอเอ
สวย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 พ่อไปก็ต้องคิดอะไรให้ไปเข้ามันบ่อันนั้นไรดอก
ท่านคำดีเราขอย่องนะครับผม
ซอเอนั่นล่ะ
สสเอครับผมออกแม่บอกพอ บอกพอผู้อ้วนอัวหัวย้อย ตั้งหลังออกไปละมันจะเข้มยากออกมาน้อง เออ เอาไปเข้าไปติดกิ๊บให้น้องเขาใหม่ครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนครับ เออท่านทำดีเราขอย่อง
ย้อน